สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ สาม คันนะ ในส่วนของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนนะเลขไมล์ไม่ถึงแสน ใครอยากได้กทไหน หรือว่าคันไหนแยกก็คือแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ คันแรกมา เจ็ดกบสามแปดสามเก้าครับเพื่อนไปดูด้านนอก รอบๆคันก่อน คันนี้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวปียางปีปียี่สิบนะ คันนี้ปียี่สิบ เลือกเอานะครับ ใครถูกโฉลกกับกทไหนนะครับ หรือเลขไมล์นะครับ เพราะเลขไมล์กับกทมันสวยทั้งคู่เลย อ่ะ มาดูกันในส่วนของ อ้าว ผมลืม โอเค ไปดูฝั่ง เลขไมล์กัน เลขไมล์แท้ๆนะครับเพื่อนนะ มา เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองกิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน อ่ะมาดูกุญแจได้หนึ่งดอกนะคันนี้มาดูเอกสารหน่อยไหนๆเปิดมีปีสิบแปดนั่นเพื่อนนะ ก็นั่นแหละครับลำดับที่หนึ่งภายในกริปมาก นี่คันแรกนะในคลิปนี้ เดี๋ยวดูโครงสร้างครับ คันนี้อย่าลืมก็คือเลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลอ่ะคันนี้มีแกะหน้านะ แกะฝาหน้าทำสีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะ บางคันก็เคลมมาตามหน่วยงานนะครับ ก็อย่างคันนี้นะ แต่ได้สภาพ แบบนี้เลยอ่ะดูฝาท้ายครับ โอ้ยางอะไร ยังแค่ไม่ต้องใช้ มีรอยใช้อยู่ แต่เก็บงาน แต่ไม่ถึงว่าสภาพรถโอเคมาก อ่ะ คันแรกไปแล้วครับสำหรับกบสามแปดสามเก้าคันต่อมาด้านข้างกันเลย ข้างๆกันเลยครับเพื่อน คันนี้ผมบอกเลย เลขไมล์ห้าหมื่นเก้านะเจ็ดกวหกหกศูนย์สามนี่ภายนอกนะครับอ่าเดี๋ยวดูปียางให้ก่อน ปียางคันนี้ปีปียี่สิบเอ็ดเอ้ยคันนี้ปียี่สิบสามครับห้าหมื่นเก้ายังไม่พอได้ยางใหม่ด้วยปียี่สิบสามโอ้โห สวยงามครับ นี่นะเจ็ดกวหกหกศูนย์สามนะ รอบคันเลย อ่ะ เหมือนกันเลยไม่ได้เปิดอันล็อกไว้ ดูเลขไมล์เลยครับ นี่ภายในกริปมาก อ่ะ ดูเลขไมล์ครับห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสามกิโลเมตรที่ใช้ไปครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จคันนี้ได้กุญแจสองดอกด้วยอ่าห้าหมื่นเก้าไม่พอนะ อ่ะ ดูโครงสร้างครับ ฝาหน้าฝาท้าย เป็นยังไงบ้าง ว้าวว้าวเลยคันนี้ ฝาหน้าไม่เคยแกะครับ คานเดิมๆ สวยครับคันนี้เนี่ย ค่าไมล์เลขไมล์แค่ห้าหมื่นเก้านะ ดู ด้านท้าย ว้าว สวยงามครับคันนี้เพื่อนๆใครอยากได้อย่างที่แจ้งโทรมาเลยหรือแคปหน้าจอแล้วทักมาเบิดคันนี้นะ ต่อไปคันที่สามในคลิปนี้ครับ เจ็ดกบสามเจ็ดแปดเก้าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลมาดู ยางปี ยางปียี่สิบนะเห็นไหม ยางปียี่สิบ คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกว่านะครับ คันนี้นะใครชอบกทก็ซื้อกทได้นะครับไม่ถึงว่า บางท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของเลขไมล์มากนักนะครับก็ แต่ถูกโฉลกในส่วนของตัวเลขนะครับก็ จัดไปครับเพื่อนๆอ่ะมาดู เลขไมล์กัน โอ้ อ่ะเลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง สวยๆเลข อย่างนี้เลย สวยงาม ดูโครงสร้างครับ ดูโครงสร้างเลย ดูซิว่าฝาหน้าเป็นไง น็อตไม่ขยับเพื่อนๆ คานสีเก๋าแจ๋วเลย เดิมๆเลยครับ ดูฝาท้าย ดูฝาท้าย